LockedUp part ที่ 4 แล้วนะครับ หลังจาก part ที่แล้วที่อยู่ดีๆเราก็ warp มาหน้าตรงนี้ครับ เนื่องจากสาเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งครับ แล้วเป็นภาพมุมกล้อง ตอนนี้ไม่สามารถเปิดไฟฉายหรืออะไรได้นะครับ ได้แค่เดินอย่างเดียว แล้วก็ได้ยินเสียงบทสวดมาจากห้องน้ำ อุ้ย เมื่อกี้เหมือนมีคนเดินนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดีกว่ามันมืดมากครับ ตอนนี้ในบ้านปิดผ้าม่านหมดนะครับ ดูว่ามืดมาก เปิดประตู เก๊ตรงนี้เปลี่ยนไปครับ โทรศัพท์เปลี่ยนไปด้วย แล้วก็มีรูปปั้นเพิ่มเข้ามาด้วยนะฮะ เราสามารถเปิดได้ไหม ไม่สามารถเปิดอะไรได้เลยนะฮะ มืดมาก โอ้ my god เดินไปไม่ได้ครับ มันติดนะเนี่ย ผมเดินไปไม่ได้ มันก็มีอยู่ที่เดียวแล้วแหละครับ น่าจะเป็นห้องน้ำ เดี๋ยวเรากลับไปดูห้องน้ำ ห้องที่มันมืด เฮีย โอ้ my god ไม่เอา ไม่เอา แล้วตรงนี้รกขึ้นนะครับ มีแมลงส่งแมลงสาบเต็มเลย ขอสำรวจห้องก่อน มียา มีรูปภาพครับ อุ้ยหยิบรูปได้นะ เป็นรูปภาพป้าคนนี้อีกแหละ แล้วก็มีรูป หลายรูปเลยครับ ไม่รู้ว่าเป็นรูปอะไร มีเชือกตรงเนี้ย ผมคาดเดาว่าต้องมีคนผูกคอตายแน่เลย ถ้ามีเชือกเนี้ย น่าจะต้องเข้าไปในห้องน้ำนะฮะ เข้าไม่ได้ครับ เข้าไม่ได้เราให้เราไปไหน มีอะไรไหมครับ สามารถหยิบจับอะไรได้ไหม ประตูมีคราบเลือดด้วยครับ โอ้ my god มีกล่อง มีกล่อง เปิดประตูไม่ไปไม่ได้ครับ ขีดจำกัดมันเริ่มแคบลงแล้วนะ กลับมาประตูห้องบูชาซาตานเปิดขึ้นครับ เข้าน้ำได้ไหม เข้าไม่ได้ เสียงอะไรอะโอ้ย อันนั้นคือคนเหรอ กำลังสวดอะไร ผมไม่มั่นใจว่าอันนั้นคืออะไรอะเอ้ย คนนี่ว่า คนผูกคอว่ะ คุณผู้ชม เนี่ย เห็นไหมเก้าอี้ล้ม อุ้ย ใครเป่าเทียน เนี่ยมันคนผูกคอเลย ลักษณะเนี้ย คือร้องทำไงอ่ะ ต้องเดินไปหาเหรอ เดินไปไม่ได้ครับ แต่เนี่ย ใช่เลยอ่ะ ดูดิ เราจะไปตรงไหนได้อีกอะ โอ้ my god เหมือนเป็นผู้หญิงครับที่กำลังปวดหัวอย่างหนักๆเลยฮะ แล้วเป็นเงาสะท้อนออกมาครับ บ้านหลังนี้กำลังเล่าเรื่องอะไรให้เราอยู่เฮ้ย โอ้ตกใจหมด เปิดประตูไม่ได้ อ๋อเป็นผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าที่ปวดหัวอยู่หน้าประตูเมื่อกี้ผู้หญิงที่ชอบมาหลอกเราบ่อยๆอ่ะ เฮ้ยเฮียเฮียเฮียอะไรเฮียอะไรเฮียอะไร อะไรครับเนี่ย เข้าห้องน้ำได้ไหมเข้าไม่ได้เหมือนเดิมครับ ห้องนี้ไม่มีอะไร จากที่เป็นกระจกตอนนี้เป็นรูปหน้าใครไม่รู้ครับโคตรหลอน เสียงบทสวดมาจากรูปนะ แล้วศพที่ผูกคอตายหายไปแล้วครับผมคาดว่าคนที่ผูกคอตายก็น่าจะเป็นผู้หญิงคนนั้นด้วยเหมือนกันนะ โอ้ยเสียโอ้ยอย่าดิผมเกลียดเคาะประตูมากอะ My God ผู้หญิงกำลังปวดหัวครับ เกมนี้แม่ง signature มันอยู่ที่การเคาะประตู เป็นผู้หญิงปวดหัวครับเนี่ยเขาปวดหัวมากเลยเขาเป็นไรอ่ะ แล้วก็มีตุ๊กตาหมีอีกแล้ว คือเราต้องไปหุ้ยมืดไปหมดเลยครับแล้วก็มีเคาะประตูเต็มเลย โหลดครับ แล้วเราโผล่มาที่ไหน โผล่มากลางป่ากลางเขาอีกแล้วครับ มีรถคันหนึ่งเรามาทำอะไรที่แบบนี้อีกแล้วอ่ะอันนี้เหมือนภาพมันตัดไปตัดมา มีไฟฉายครับเปิดได้ตอนนี้มุมขวาล่างเป็นเวลา 02:25 นะ เสียงคนเดินไม่นะ ภาพเกมนี้มันตัดไปตัดมาทำให้ผมงงนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับ เราต้องเดินไปตามทางใช่ไหม เสียงอะไรอ่ะ มีรถตรงนั้นอีกคันหนึ่งฮะ เป็นซากปรักผักพัง ข้างหน้าเรามีบ้านอยู่นะครับ ชอบมีเสียงเท้าเดินตามเราอะโอ้โหบ้านหลังเดิมเลยนี่หว่าคุณผู้ชม เด็กคนเดิมด้วยครับ อุ้ย เมื่อกี้กำลังบูชาลูกบอลอยู่ มีไฟเต็มเลยครับ มีคนผูกคอ สังเวยชีวิตให้ satan ปะวะ เนี่ยมีสัญลักษณ์ satan แล้วก็ไม้กางเขนกับหัวอีกแล้ว เปิดเข้าไปไม่ได้นะครับอันนี้คือติดเลย เอาเดินได้เฉยเมื่อกี้เดินเข้าไม่ได้ แต่เปิดไม่ได้อ่ะ เราต้องทำอะไรอ่ะ ต้องเดินเข้าไปในป่าเหรอ ตรงนั้นก็มีคนผูกคออีกคนนะครับ คือคนผูกคอเยอะมาก กูต้องมาสำรวจอะไรในป่านี่คือเรามาทำอะไรเนี่ยดิ เฮ้ย เดินเข้าไปหาไม่ได้เหรอ มีไฟเต็มเลย อันนี้คือให้เราทำอะไรอ่ะ มันจะมีขีดจำกัดของมันในการเดินเข้าป่าอยู่นะ เราไม่สามารถ เดินไปทั่วได้อ่ะ อุ้ยคุณผู้ชม What ใครไม่รู้ครับ ยืนกันเป็นขบวนเลยเหมือนลัทธิ satan เนี่ย การผูกคอตายเป็นการสังเวยชีวิตหรือเปล่า อันนี้เป็นภาพ cutscene แล้วนะ ผมไม่สามารถขยับได้ เนี่ย แล้วก็เห็นตรงข้างขวาไหมครับ ฝั่งขวา ทางขวาครับ มีผู้หญิงเนี่ย น่าจะเป็นคนเดียวกับที่เราเจอในบ้าน อุ้ย อะไร ภาพซ่าเลยครับ โหลดครับ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับเนี่ย ตัดมาที่ฉากทีวีอีกรอบฮะ เราหยิบได้ครับ lighter กด V เพื่อใช้ครับ lighter คือ อุ้ย lighter คือไฟแช็กครับ แล้วไฟฉายเราอะ อุ้ย เสียงตู้เสื้อผ้า เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ครับ ปิดก่อน ปิดก่อน เราไม่สามารถใช้ไฟฉายได้แล้วนะ ไฟฉายเราหายไปเลยครับ แล้วเปิดเทปได้ไหม หรือว่าเมื่อกี้เป็นการเล่นวิดีโอหรือยังไง เพราะว่า part ที่แล้วครับ เราได้ทำการกดเล่นวิดีโอไปแล้วก็เหมือนจะ warp ไปนั่นแหละ เปิดประตูไม่ได้ มีรูปโล่ เปิดเกมไม่ได้ด้วยนะครับ เอาครับ ตรงโต๊ะตรงนี้เปิดเกมไม่ได้ครับ โต๊ะทำงาน หุยอะไร เป็นเสียงเด็กบ่นอะไรครับเนี่ย ตรงโต๊ะมีรูปด้วยครับ ฟังไม่รู้เรื่องไม่ต้องบ่นไม่เอา แล้วก็เป็นรูปสมัยก่อนโบราณ โอ้ อะไรกันครับเนี่ย ตกใจหมดเลย แม่งมันนั่งอยู่ตรงตู้เสื้อผ้าเลย สำรวจดูก่อนครับว่ามีอะไรไหม เอ้ย เปิดไฟทำไมฮัลโหลผมไม่ได้กดปิดไฟดับไฟอะไรทั้งนั้นนะฮะ เปิดประตูห้องไม่ได้เลยกล้องเรายังอยู่ไหมกล้องเราก็ไม่อยู่เลยนะครับ กด C ไม่ได้แล้ว ถ้าเปิดทีวีมันจะช่วยความสว่างเราไหม ช่วยอยู่นิดนึงแต่ว่าแบบแทบไม่ได้ช่วยเฮ้ยตรงนี้มีกุญแจครับ แล้วก็มีกระดาษหยิบไม่ได้ครับเป็นกุญแจไว้ เปิดเก๊ะผมว่า ต้องเป็นเก๊ะ แถวๆตรงเนี้ย เนี่ย มีเทปมาอีกแล้วครับเทปของเมื่อปี1987ไม่มีชื่อเทปนะ หยิบขึ้นมาสิ เสียงอะไรอีกแล้ว อุ้ยโอ้โหเมื่อกี้ตกใจใบไม้มาก เสียงอะไรกันเมื่อกี้ไม่รู้ว่าใส่เทปเข้าไปได้ไหม เนี่ย ใส่เข้าไป กดเปิด เล่นได้ไหมอะ เล่น โหลดครับ เราตัดกลับมาอีกแล้ว ที่ภาพเป็นเหมือนกล้องหรือว่า คลิปที่เราเปิด เหมือนเรากำลังดูคลิปแล้วมันเป็นภาพนี้หรือเปล่าครับ นี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ว่าตรงนี้ lighter ครับไฟแช็ก แล้วเราไม่สามารถเปิดไฟฉายได้นะ อันนี้เขียนเอาไว้ว่า เขาบอกว่าพนักงานก่อนหน้านี้ทำงานไม่สำเร็จและไม่ได้รับการติดต่อรวบรวมสิ่งของส่วนตัวที่เหลืออยู่ของอดีตผู้อยู่อาศัยในบ้านหลังนี้และบริการจัดส่งของเราจะดูแลทุกอย่างครับ เหมือนเป็นพนักงานนะครับที่มาอยู่บ้านหลังนี้ครับ ทำงานไม่เสร็จครับแล้วไม่มีการติดต่ออะไร สักอย่างครับ ที่เป็นเกี่ยวกับอดีตผู้อยู่อาศัยครับในบ้านหลังนี้ แล้วก็บริการจัดส่งของจะดูแลทุกอย่างก็คือ เหมือน แบบ เขาเรียกว่าผู้ก่อนหน้านี้จะบริการจัดส่งของอะไรทุกอย่างนะครับ ที่เกี่ยวกับพนักงานที่ทำงานไม่เสร็จอันนี้คือผมไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันเดี๋ยวเราก็ ลองดูไปเรื่อยๆครับในเนื้อเรื่องเกมว่า มันจะเป็นยังไง ต่อไปครับ นี่ก็เป็นกระจกถ้าผมแปลอะไรไม่รู้เรื่องก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ อุ้ย เปิดประตูได้ครับ แล้วห้องนี้เปิดไม่ได้ อ๋อห้องนี้มีทีวี มันคือห้องณปัจจุบันก่อนหน้านี้ที่เราอยู่หรือเปล่าครับ มีรูปครับเป็นรูปคนกับเด็กนะฮะ แล้วก็มีนาฬิกาบอกเวลาไหมไม่บอก โอ้โห มาวางไว้ตรงเก้าอี้เลยครับ แล้วก็ตรงนี้มีเขียนไว้อีกครับ รัสเซียมาเลย เหมือนในใบนี้เขาจะเขียนว่า ฉันล็อกห้องอยู่ เพราะว่าฉันได้ยินบางอย่างกำลังเดินรอบๆ ฉันไม่สามารถอยู่ที่นี่และทำงานได้ เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังจับตามองฉันอยู่ และ เราไม่ได้อยู่คนเดียวที่นี่ครับ แล้วเราอยู่กับใคร เปิดประตูไม่ได้ ตอนนี้เป็นเวลา 02:27 น.นะฮะ ดูจาก ล่างซ้าย ไม่มีห้องไหนไปต่อได้แล้วนะ ต้องเดินกลับไปตรงเนี้ย เปิดห้องไม่สามารถเปิดได้ครับ ใครสวดมนต์อะไร แล้วก็มีสัญลักษณ์ซาตานนะครับ ซาตานเต็มไปหมดเลยฮะ แล้วก็มี โอ้ยเสียงสวดเหมือนของไทยเลย เนี่ย เขียนไว้ว่าฉันเพิ่งมาจากที่นั่น ที่นั่นก็น่าจะตรงนู้นครับ แล้วเขาต้องการที่จะให้เราทำอะไร แล้วเขาต้องการให้เราช่วยอะไรครับเนี่ย ให้เราช่วยหางาน อย่างนี้เหรอ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ รูปหายครับ เฮ้ย เนี่ย เหมือนเราจะกดได้นะ หรือว่าเราต้องหาเทป ต้องหาเทปหรือเปล่า ต้องเกี่ยวอะไรกับห้องนี้ หรือว่าห้องนี้เปิดได้ เราถูกขังแล้วนี่ อ๋อ นี่ไงมีกุญแจ โง่ตั้งนาน Key from door กุญแจนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ ต้องเป็นสักห้องหนึ่ง โอ้ย อะไรอ่ะ เสียงกระดูกหรือเปล่า กลับเข้ามาห้องเดิมเลย อะไรอ่ะ หายไปแล้วใช่ไหม เฮ้ยเฮีย โอ้ยอะไรห้องนี้เหรอ นี่ไงเปิดห้องนี้ได้ โอ้โห ของเล่นเด็กเต็มเลย my friend ยา ซาตาน เสียงอะไรไม่เอา เปิดเกตได้ไหม ยาเต็มห้องเลยอะ เปิดเกตได้ครับ เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดไม่ได้เลย มีเสียงเศร้าๆมาจากเตียงเด็กครับ เปิดได้ไหม อันนี้เปิดไม่ได้นะ ไม่มีวิทยุ แล้วก็เป็นรูป รูปนี้รูปเดียวกับที่เราเจอใน part แรกจากห้องบูชาซาตานนะครับ เปิดไม่ได้ เราต้องเดินกลับออกไปใช่ไหม มันไปแล้วใช่ไหมตอนนั้นน่ะ ตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับ เสียงซ่าๆนี่มาจากไหนอะ ห้องนี้เปลี่ยนไปครับ เป็นทีวีจอซ่า มียา มีขวดเหล้า แล้วก็มีสองเก้าอี้ รูปนี้ยังเหมือนเดิมครับ ปิดไป ซ่าเกินไปแล้ว ตรงนี้มีกล่องครับ แต่รูปหายไปนะ แต่กระดาษยังอยู่เหมือนเดิมครับ เปิดไม่ได้ ตรงนี้มี กาน้ำ แล้วก็เป็นรูปทางประวัติศาสตร์ครับ ถอนหายใจเหรอ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงถอนหายใจ จกมืดมาก น้องทำอะไร มันจะมีอะไรให้เก็บไหม มีรูปตรงนี้ครับ ทำให้สามารถหยิบได้ครับ ต้องเปิดเอาไว้เหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะ I need to pick up อ๋อ หยิบได้ หยิบได้ครับ อุ้ย อ๋อ ใส่เข้าไปในกล่องได้ครับ อ๋อ ใส่ไปดิ แล้วต้องทำไงถึงจะใส่ได้อะ เมื่อกี้ผมกดอะไรวะ อ้าว ลงไปแล้ว หยิบตุ๊กตาเด็กขึ้นมาก่อนได้ไหม ไม่ได้ด้วย อ๋อ คือเราต้องเงยหน้าขึ้น เออ ฮึบ ตุ๊กตาเด็กหายไปครับ เปิด ตู้ไม่ได้ฮะ กลับออกมา ห้องนี้ยังปิดเหมือนเดิมครับ เฮ้ย ผมว่าเรากลับดีกว่าวะ มันไปตรงไหนไม่ได้เลยนอกจากตรงนั้นนะ แล้วมันมีแบบ นางผู้หญิงยืนรอเราอยู่อ่ะ ต้องเข้าไปหาเหรอ เฮ้ย เป็น นาฬิกาครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นห้องกลับมาเป็นห้องสุขภาพปกตินะ กดทำอะไรไม่ได้ รูปยังเหมือนเดิมครับ อ้าว หยิบรูปได้ โอ้ย ห้องทุกอย่างเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ประตูตรงนี้เปิดออกมา เปิดตรงนี้ไม่ได้ด้วย มียาโต๊ะนี้เปลี่ยนไปครับ มีบุหรี่เพิ่มเข้ามา แล้วนี้เป็นห้องเด็ก เชี่ยเชี่ยขนลุกเลย เป็นห้องเด็กในสมัยที่ยังดูเป็นระเบียบครับ เป็นรูปแต่งงาน มีวิทยุ แล้วก็มีภาพวาด นิดนึงซึ่งดูไม่ออกว่าเป็นภาพวาดอะไรนะฮะ แล้วก็ยังมียาเปิดเทปได้ไหม จริงๆเราไม่ควรเปิดเทปนะ มีรอยมือรอยตีนอะไรเนี่ย satan ครับ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห เป็นภาพวาด satan หมดเลย เปิดห้องไม่ได้นะฮะ เราลองมาดูตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ทีวีมันดันเปิดขึ้นมานี้ เหมือนเป็นนาฬิกาสมัยโบราณนะฮะ อุ้ยเฮียมีคนนั่งนี่หว่าเพิ่งเห็น ประตูแม่งปิดให้กูเองด้วย แล้วมีรูปไม้กางเขนนะครับ อุ้ยเชี่ยตกใจอันนี้ โอ้โห คือหลอนไปหมดแล้ว แล้วเปิดเก๋อะไรได้ไหมตอนเนี้ย ปิดก่อน โอ้โห เสียงเคาะ เปิดได้ ไม่นะ ไม่มีใครนั่งอยู่แล้วครับ ปิดด้วย คนดีไหม ปิดทีวีไปก่อน เสียงนาฬิกาก็แบบ ทำให้แม่งตื่นเต้นตลอด อุ้ย อ้าว ทางหายไปครับ Hell นรก ห้องนี้กลับมาบูชาเหมือนเดิมอีกแล้ว เสียงอะไรอะ อะไรอะ คืออะไรอะ ปิดไฟฉายไหม อะไรอะ เข้ามาแล้วเสียงหายไปเลย เราต้องเก็บไหมอะ เก็บให้น้องเขา อุ้ยเชี่ย ใครแม่งเป่าไฟฉายวะ แล้วประตูปิดครับ เปิดไม่ได้ด้วย มีสัญลักษณ์ satan อีกแล้ว โอ้ my god เข้าไปหามุ้ยแม่งเลย อ้าว ถูกโบกปืน เอ้ยโบกปูน <laughs> แล้วตรงนี้มีกระดาษเพิ่มเข้ามาครับ เขียนเอาไว้ว่า ฉันเขียนสิ่งนี้ครับ หวังว่า ใครคนหนึ่งจะหามัน และพามันสักครึ่งหนึ่งออกไปสู่สังคม อันนี้ไม่รู้ครับ มั่วๆซั่วๆ เฮียโอ้ อันนี้คือผมทำอะไรไม่ได้นะ เปิดไฟชงไฟฉาย ไฟแช็กไม่ได้นะครับ ตีสองยี่สิบสาม ทำไมรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปช้าจัง โหลดดิ้งเลยครับ อุ้ยเมื่อกี้ตกใจจริง โอเคครับ งั้นเอาเป็นว่า part นี้ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part ต่อไปครับผม อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนนะครับผม เจอกันครับผม